เคยสงสัยไหมว่าทำไมปัญหาการเมืองใหญ่ในไทย ถึงดูเหมือนวนกลับมาที่คนกลุ่มเดิมครั้งแล้วครั้งเล่า หรือว่าคดีลุงเก็บหุ้นในอดีตอาจโยงใยไปถึงขบวนการสแกมเมอร์ยุคนี้ วันนี้ลำโพงแขวงจะพาคุณเจาะลึกสองศึกใหญ่ของประเทศ ทั้งสงครามปราบแก๊งล่อลวงออนไลน์ และคดีประวัติศาสตร์เรื่องภาษีจากการขายหุ้นชินคอร์ปที่นำมาสู่คำพิพากษาล่าสุดของศาลฎีกา พร้อมการวิเคราะห์จากคุณกรณ์จาติกวณิชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่ชี้ให้เห็นว่าหลายตัวละครเดิมยังคงปรากฏในทุกสมรภูมิ ไม่ว่าจะในเกมการเมืองหรือขบวนการหลอกลวงสมัยใหม่ ปิดท้ายด้วยมุมมองว่าภาระการเมืองต่างๆ ตั้งแต่ประชาธิปัตย์ไปจนถึงไทยก้าวใหม่กำลังถกกันอย่างไร เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีเพื่อสู้กับสแกมเมอร์ที่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกัน และอย่าลืมกดติดตามให้ลำโพงแขวงด้วยครับ
เรื่องแก๊ง call center นี่เออมันใกล้ตัวจนน่ากลัวจริง ๆ นะคะ
อืม
เดี๋ยวนี้คือมาทุกรูปแบบเลย ทั้ง เอส เอ็ม เอส ทั้ง ไลน์ ลิงก์ปลอมอะไรเต็มไปหมดจนรัฐบาลต้องออกมาประกาศเลยว่าจะทำสงครามกับเรื่องนี้
ครับ กลายเป็นวาระแห่งชาติไปแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ที่มันน่าสนใจกว่านั้นก็คือ เรื่องนี้มันลามไปเป็นประเด็นการเมืองแล้วด้วย
ครับ
มีการเอามาโจมตีกันสาดโคลนกันไปมา
กลายเป็นอีกสมรภูมิหนึ่งไปเลยนอกเหนือจากการไล่จับคนร้ายจริง
ใช่เลยค่ะ แล้ววันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมาก เป็นคลิปวิดีโอที่พยายามลากเส้นเชื่อมโยง จากปัญหาสแกมเมอร์ในปัจจุบัน ย้อนกลับไปหาคดีการเมืองที่ดังมาก ๆ เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน
ๆ คดีซุกหุ้นนั่นเอง
คดีซุกหุ้นค่ะ ฟังดูแล้วอาจจะแบบ เอ๊ะ สองเรื่องนี้มันเกี่ยวกันได้ยังไง ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาลองต่อจิ๊กซอว์จากข้อมูลชุดนี้ดูค่ะ ว่าภาพที่ออกมามันเป็นแบบไหน
ซึ่งการเชื่อมโยงเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด เพราะว่าแหล่งข้อมูลนี้เขากำลังจะบอกเราว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของอาชญากรหน้าใหม่ๆ แต่มีเอ่อตัวละครชุดเดิมจากอดีตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
โห
มันเลยชวนให้เราต้องตั้งคำถามเลยครับว่า เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้ว แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของโครงสร้างอำนาจ หรือเครือข่ายผลประโยชน์ที่มันหยั่งรากลึกมานานหรือเปล่า
โห เปิดประเด็นมาน่าติดตามมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ภาพปัจจุบันกันก่อนเลย ในคลิปที่เราดูมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าตอนนี้หลายพรรคการเมืองก็กระโดดเข้ามาเล่นเรื่องสแกมเมอร์กันหมด
ครับ เป็นประเด็นที่ใครๆก็พูดถึง
แต่แหล่งข้อมูลนี้เขาก็ชี้ให้เห็นความแตกต่างที่น่าคิดนะคะ คือมีการตั้งข้อสังเกตว่า บางพรรคการเมืองเหมือนจะเน้นใช้เป็นวาทกรรมมากกว่า คือออกมาพูดว่ามีข้อมูลมีรายชื่อ แต่สุดท้ายก็ไม่เห็นมีการยื่นเรื่องให้หน่วยงานไหนตรวจสอบจริง ๆ จังๆ สักที
เป็นการเคลื่อนไหวที่ อืม สร้างแรงกระเพื่อมในสื่อ แต่ยังไม่นำไปสู่กระบวนการทางกฎหมายที่เป็นรูปธรรม
ถูกต้องค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน แหล่งข้อมูลก็ฉายภาพให้เห็นอีกด้านหนึ่ง คือพรรคประชาธิปัตย์ที่เลือกจะเดินไปอีกทางเลย คือรวบรวมข้อมูลแล้วก็ยื่นให้ปปงตรวจสอบทันที
อ๋อครับ
ถึงแม้จะยอมรับนะคะว่าหลักฐานอาจจะยังไม่แน่นพอที่จะเอาผิดใครได้ทันที แต่ก็เหมือนเป็นการจุดธูปเริ่มกระบวนการอย่างเป็นทางการ
เป็นวิธีการที่แตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับ
คือฝ่ายหนึ่งเหมือนเล่นเกมการเมืองเพื่อสร้างกระแส แต่อีกฝ่ายเลือกใช้กลไกของรัฐเพื่อเริ่มการตรวจสอบ แต่ถ้ามองแบบวิเคราะห์หน่อย นักสังเกตการณ์บางคนก็อาจจะมองว่าการยื่นเรื่องทั้งที่หลักฐานยังไม่สมบูรณ์ ก็อาจจะเป็นละครการเมืองอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อให้ดูเหมือนว่าได้ลงมือทำจริงแล้ว
อืม ก็เป็นไปได้
สุดท้ายแล้วการพิสูจน์ที่ดีที่สุดก็คือผลลัพธ์ที่จะตามมา ว่าจะมีการสืบสวนอย่างจริงจังหรือเปล่า
นั่นสิคะ แล้วในคลิปยังมีอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก คือแนวทางการแก้ปัญหาของดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ที่เสนอไอเดียว่าต้องหนามยอกเอาหนามบ่ง
ครับครับ ผมว่าจำเป็นมากในยุคนี้ เพราะการแก้ปัญหาแบบเดิมๆ อย่างการประชาสัมพันธ์เตือนภัย หรือการตั้งด่านตำรวจ มันอาจจะไม่ทันแล้ว
ไม่ทันจริง ๆ ค่ะ
ครับ กับอาชญากรรมที่มันทำงานข้ามพรมแดนแบบนี้ ข้อเสนอเรื่องการใช้ เอ ไอ เนี่ย มันสะท้อนว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีคิด คือใช้ข้อมูลมหาศาลมาวิเคราะห์หารูปแบบที่ผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการเงินแปลกๆ
อืม
การใช้ซิมการ์ดที่น่าสงสัย หรือ ไอ พี address ที่มาจากต่างประเทศ เอ ไอ มันตรวจจับเรื่องพวกนี้ได้เร็วกว่ามนุษย์เป็นร้อยเป็นพันเท่าเลย
โห คือการสู้กันด้วยเทคโนโลยีนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่จุดที่ทำให้ทึ่งกับข้อมูลชุดนี้จริง ๆ นะคะ คือการที่คุณกรณ์จาติกวณิชบอกว่า ตัวละครหลายคนในปัญหาสแกมเมอร์ก็คือตัวละครซ้ำๆจากเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อน
ครับ
ประโยคนี้เหมือนเป็นประตูมิติเลยค่ะ ที่พาเราวาร์ปจากปัจจุบัน กลับไปสู่คดีภาษีหุ้นชินคอร์ป
เป็นการโยนระเบิดลูกใหญ่เข้ามากลางวงเลยนะครับ ประโยคนี้มันเปลี่ยนมุมมองจากเรื่องอาชญากรรมทั่วไป ให้กลายเป็นเรื่องที่มีนัยยะทางการเมืองที่ลึกซึ้งขึ้นมาทันที
ใช่ค่ะ จะลองสรุปเรื่องราวตามที่คุณกรทอธิบายในคลิปให้ฟังแบบง่าย ๆนะคะ คือเรื่องมันเริ่มจากตอนที่คุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งตามกฎหมายแล้วเนี่ยจะถือหุ้นบริษัทเอกชนไม่ได้
ครับ
ก็เลยต้องหาทางจัดการกับหุ้นชินคอร์ปที่ตัวเองถืออยู่ วิธีที่ใช้ก็คือการซุกหุ้น โดยโอนไปให้บริษัทชื่อ Ample Rich ที่จดทะเบียนบนเกาะ British Virgin
เป็น tax haven ที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ แต่ที่แปลกก็คือ ราคาที่โอนไปคือหุ้นละ หนึ่ง บาทเท่านั้นเอง
หนึ่ง บาททุนถ้วน ซึ่งราคานี้มันเอ่อต่ำกว่ามูลค่าจริงในตลาดแบบเทียบกันไม่ได้เลย นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญของกลไกทั้งหมดครับ การใช้ราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริง มันไม่ใช่การซื้อขายปกติ แต่เป็นการสร้างธุรกรรมขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง
แล้วพอถึงเวลาที่จะขายหุ้นล็อตใหญ่นี้ให้กองทุนเทมาเซกของสิงคโปร์ มันก็มีเงื่อนไขทางภาษีอยู่ว่า ถ้าบริษัท Ample Rich เป็นคนขายโดยตรง จะต้องเสียภาษีจากกำไร
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าบุคคลธรรมดา เป็นคนขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ของไทย จะได้รับการยกเว้นภาษีส่วนนี้ไป แผนการขั้นต่อไปก็เลยเกิดขึ้นค่ะ
ตรงนี้แหละครับคือหัวใจของแผนเลย คือเขาต้องหาทางโอนหุ้นจากบริษัท Ample Rich ที่อยู่ต่างประเทศ กลับมาให้บุคคลธรรมดาก่อน
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็คือลูกสองคนของคุณทักษิณในประเทศไทย โดยใช้ราคาเดิมเป๊ะๆคือหุ้นละหนึ่งบาท
เป๊ะๆเลย
เพื่อให้ในทางบัญชีแล้ว บริษัท Ample Rich ไม่มีกำไรเกิดขึ้น ก็เลยต้องไม่ต้องเสียภาษีนิติบุคคลที่โน่น
โห แล้วเรื่องที่พีคที่สุดมันอยู่ตรงนี้ค่ะ หลังจากลูกทั้งสองคนได้รับโอนหุ้นมาในราคาหุ้นละบาทเดียว เพียงแค่ สาม วันให้หลัง
สามวันเองเหรอครับ
แค่ สาม วันค่ะ หุ้นทั้งหมดก็ถูกขายทอดตลาดให้เทมาเซกทันที ในราคาตลาดตอนนั้นคือหุ้นละ สี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์
โอ้โห
กำไรเกือบ ห้าสิบ เท่า แล้วก็อ้างสิทธิ์ยกเว้นภาษีในฐานะบุคคลธรรมดาไปตามแผน
ซึ่งธุรกรรมที่มันรวดเร็วผิดปกติแบบนี้แหละครับ ที่กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในเวลาต่อมา เพราะว่ากรมสรรพากรเขามีหลักเกณฑ์อยู่ว่า ถ้าใครได้รับทรัพย์สินมาในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริงอย่างมีนัยสำคัญเนี่ย
ค่ะ
ส่วนต่างของราคานั้นจะต้องถูกนับเป็นรายได้พึงประเมินที่ต้องเสียภาษี
หมายความว่าถึงจะโอนกันที่ราคา หนึ่ง บาท แต่สรรพากรมองว่ามูลค่าที่แท้จริงที่ลูกทั้งสองได้รับคือราคาตลาดที่ สี่สิบเก้า บาทกว่าๆ
ถูกต้อง
ส่วนต่าง สี่สิบแปด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนั่นแหละที่ต้องเอามาคำนวณภาษีถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือแก่นของการต่อสู้ทางกฎหมายที่ลากยาวเป็น สิบ ปีเลยทีเดียว แต่เรื่องมันก็ซับซ้อนไปอีกขั้น เพราะในระหว่างที่คดีภาษีกำลังดำเนินไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ก็มีคำพิพากษาในคดีซุกหุ้นออกมาก่อน
อืม
ว่าเจ้าของที่แท้จริงของหุ้นทั้งหมดนี้คือคุณทักษิณไม่ใช่ลูกทั้งสองคน
อ้าว กลายเป็นว่าเรื่องพลิกไปอีกตลบ พอศาลชี้ว่าใครคือเจ้าของตัวจริง การเก็บภาษีก็ควรจะพุ่งเป้าไปที่คนนั้นโดยตรงเพื่อความเป็นธรรม
ใช่ครับ กรมสรรพากรเลยเปลี่ยนแนวทางไปเรียกเก็บภาษีจากคุณทักษิณแทน และท้ายที่สุด คดีก็สิ้นสุดลงด้วยคำพิพากษาของศาลฎีกา ที่ให้ชำระภาษีเป็นเงินสูงถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
โห หนึ่งหมื่นเจ็ดพันล้าน
ครับ ซึ่งตัวเลขนี้ก็คือภาษีที่ควรต้องจ่ายตั้งแต่แรก บวกกับค่าปรับแล้วก็ดอกเบี้ยที่ทบต้นทบดอกมาตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีนั่นเอง
ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ ว่ามันซับซ้อนแค่ไหน แล้วถ้าเราลองดึงเรื่องนี้กลับมาเชื่อมกับปัญหาสแกมเมอร์ในปัจจุบัน ตามที่แหล่งข้อมูลเขาพยายามจะสื่อ มันพอจะเห็นภาพซ้อนกันอยู่บ้างไหมคะ
พอจะเห็นภาพคู่ขนานที่น่าสนใจเลยครับ แหล่งข้อมูลนี้เหมือนกำลังจะชี้ให้เราเห็นว่า แม้วิธีการจะต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ
ค่ะ
คือกรณีหนึ่งเป็นการใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายภาษีที่ซับซ้อน อีกกรณีหนึ่งเป็นการใช้เทคโนโลยีเพื่อหลอกลวง แต่แก่นของข้อกล่าวหามันคล้ายกัน นั่นคือการใช้โครงสร้างที่ซับซ้อนและอยู่ข้ามชาติ
อ๋อ
บริษัทบนเกาะ British Virgin กับฐานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อเคลื่อนย้ายเงินจำนวนมหาศาลอย่างไม่โปร่งใส และเพื่อผลประโยชน์ของคนเพียงไม่กี่กลุ่ม
เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเป็นเรื่องของรูปแบบการกระทำที่คล้ายกันนั่นเอง แล้วในคลิปยังมีข้อมูลเบื้องหลังที่ทำให้เรื่องนี้เข้มข้นขึ้นไปอีกค่ะ คือมีการเปิดเผยว่าก่อนหน้าที่จะมีการขายหุ้นครั้งประวัติศาสตร์นี้ไม่นาน รัฐบาลในขณะนั้นได้มีการแก้กฎหมายโทรคมนาคม
ครับ
เพื่อขยายเพดานให้ต่างชาติสามารถเข้ามาถือหุ้นในบริษัทโทรคมนาคมของไทยได้มากขึ้น
เหมือนเป็นการปูทางไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ เพราะถ้ากฎหมายนี้ไม่ถูกแก้ การขายหุ้นล็อตใหญ่ขนาดนั้นให้กับเทมาเซกซึ่งเป็นกองทุนต่างชาติ ก็อาจจะทำไม่ได้
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าทึ่งคือ พอแก้กฎหมายเสร็จปุ๊บ เพียงไม่กี่วันต่อมาดีลนี้ก็เกิดขึ้นทันที มันดูพอเหมาะพอเจาะไปหมดทุกอย่าง
ครับ
แล้วเรื่องก็มาถึงจุดแตกหักทางการเมือง เมื่อฝ่ายค้านในตอนนั้นเตรียมจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเพื่อชำแหละเรื่องนี้ในสภา แต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าสี่เก้า คุณทักษิณประกาศยุบสภาค่ะ
เป็นการตัดสินใจที่สร้างความประหลาดใจให้กับคนทั้งประเทศในตอนนั้นเลย
น่าประหลาดใจจริง ๆ ค่ะ เพราะคำถามตัวโตๆที่ทุกคนสงสัยคือทำไมรัฐบาลที่มีเสียงข้างมากในสภาแบบเด็ดขาดขนาดนั้น ถึงต้องยุบสภาด้วย
ใช่
ปกติเราจะเห็นแต่รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำที่ทำแบบนี้เพื่อหนีการโหวตแพ้ แต่นี่คือสถานการณ์ตรงกันข้ามเลย
ซึ่งแหล่งข้อมูลก็ได้วิเคราะห์ประเด็นนี้ไว้อย่างเฉียบคมครับว่า การยุบสภาครั้งนั้น ไม่ใช่การหนีการโหวตแต่การหนีการอภิปรายต่างหาก
หนีการอภิปราย
ครับ
เพราะถ้ามีการอภิปรายเกิดขึ้น ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับดีลนี้ ทั้งเรื่องการซุกหุ้น การแก้กฎหมาย การเลี่ยงภาษี จะถูกนำมาตีแผ่ชำแหละกลางสภา
โอ้โห
และถ่ายทอดสดให้คนทั้งประเทศได้รับรู้ เหมือนกับว่า ยอมทิ้งอำนาจในมือเพื่อปิดสวิตช์ไม่ให้เรื่องนี้ถูกขุดคุยในที่สาธารณะอย่างนั้นหรอคะ
ภาพที่แหล่งข้อมูลนำเสนอเป็นแบบนั้นเลยครับ มันคือการเลือกที่จะไม่เผชิญหน้ากับการตรวจสอบในเวทีที่เป็นทางการที่สุดของฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งกลายเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการใช้อำนาจทางการเมืองที่ถูกตั้งคำถามอย่างหนักในเวลาต่อมา
อืม และเป็นบริบทสำคัญที่ยกระดับคดีนี้จากแค่เรื่องภาษี ให้กลายเป็นเรื่องของธรรมาภิบาลและความโปร่งใสของผู้มีอำนาจไปในที่สุด โห จากเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เราเจอกันในชีวิตประจำวัน ไม่น่าเชื่อว่าจะพาเราย้อนไปสำรวจรากเหง้าของเกมการเมืองที่ซับซ้อนเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนได้ลึกขนาดนี้ จะเห็นได้ว่าถึงเวลาจะผ่านไปนาน แต่รูปแบบและตัวละครบางส่วนยังคงถูกเชื่อมโยงกลับมาหาปัญหาในยุคปัจจุบันได้เสมอเลยนะคะ
ประวัติศาสตร์ไม่ได้หายไปไหนจริงๆครับ มันมักจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ในเหตุการณ์ปัจจุบันให้เราได้ขบคิดอยู่เสมอ
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ ถ้าให้ถอดบทเรียนจากเรื่องนี้ สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยคือปัญหาใหญ่ ๆ ที่กระทบสังคมวงกว้างเนี่ย มันมักจะมีความซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกันมากกว่าที่เราเห็นผิวเผินเสมอ
ครับ
มันมีทั้งมิติของกฎหมาย เทคโนโลยี แล้วที่สำคัญคือเกมการเมืองที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง
ใช่เลยครับ และการทำความเข้าใจอดีตแบบนี้ไม่ใช่เพื่อตัดสินใคร แต่ให้เพื่อให้เราเท่าทันรูปแบบและกลไกต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคต สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดตามกันดูนะครับ ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว มันได้สร้างทั้งอาชญากรรมรูปแบบใหม่อย่างสแกมเมอร์ และในขณะเดียวกันก็สร้างเครื่องมือใหม่ๆ ให้เราต่อสู้กับมันได้
ค่ะ
แต่ในทางกลับกัน รูปแบบของการใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ทับซ้อน และเกมการเมืองที่ซับซ้อน ดูเหมือนจะยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คำถามก็คือ อะไรคือสิ่งที่จะทำให้สังคมสามารถเท่าทัน และก้าวข้ามวงจรเหล่านี้ไปได้อย่างแท้จริงครับ